สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวนะคะ ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากร้าน VERYWIGS ทรงนี้จะเป็นทรงซอยสั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาใส่ให้ดูนะคะว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นมาดูหนังแสกเสมือนจริงก่อน ตัวนี้จะเป็นงานทอ MONO นะคะ เป็นงาน fix แสกหนังศีรษะเสมือนจริงประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทรงซอยสั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาทำ how to ที่การใส่วิกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือสาวผมยาวนะคะ ควรเก็บผมด้วยเน็ตเก็บผมเหมือนที่แม่ค้าเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสาวที่อยู่ในหมวดผู้ป่วยหรือว่าเพิ่งบวชเสร็จไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตเก็บผมก็ได้ค่ะ อันดับที่สองนะคะก็คือปรับตัวปรับระดับให้เรียบร้อยนะคะ ตัวปรับระดับจะอยู่ตรงท้ายทอยวิกนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีช่องๆมีตะขอให้เกี่ยวก็เกี่ยวให้มันพอดี เกี่ยวให้มันพอดีกับศีรษะเรานะคะ ให้เป็นไซส์พอดีกับศีรษะเรา เวลาใส่แล้วมันจะเป็น shape แล้วก็ไม่พองแล้วก็จะดูแบบว่าไม่โป๊ะนะคะ ดูสวยงามยิ่งขึ้นประมาณนี้ หลังจากนั้นก็สวมได้เลยค่ะ วิธีการสวมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะสวมจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้า คือแบบจะขึ้นอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนคือได้หมดเลยนะคะ เอาที่ว่าสวมแล้วเรารู้สึกโอเคแล้วก็สวมง่ายนะคะ จากนั้นก็ปรับจอนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จอนวิกนะคะ ให้ตรงกับจอนจริงๆของเรานะคะ ก็จะได้ position ที่จะยิ่งเป๊ะยิ่งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหวีเซ็ตทรงให้ดูเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นะคะ หวีที่แม่ค้าใช้นะคะ จะเป็นหวีสำหรับหวีวิกโดยเฉพาะของร้าน VERYWIGS นะคะ หวีได้ทั้งวิกผมแท้หรือว่าวิกผมเส้นไหม hairpiece ต่างๆที่แม่ค้าใช้นะคะ ทุกคลิปแม่ค้าจะใช้อยู่หวีเดียวนะคะ เวลาหวีก็จะไม่ไปติดลูกไม้ที่อยู่ข้างในวิกนะคะ แล้วก็จะช่วยถนอมเส้นผมด้วย ประมาณนี้ค่ะ แม่ค้าหวีนิดนึงนะคะ ทรงนี้ไดมาบ้างแล้วนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นหวีจะค่อนข้างหวีง่ายนะ ใครที่แบบว่าไดทุกวันนะคะ ก็ตั้งโชว์เอาไว้แล้วก็พอเราสวมอะเราหวีนิดนึงมันก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบโชว์นะคะ หนีบนิดนึงพอนะ ให้รู้ว่าเราสามารถไดได้หนีบได้นะคะ ไม่ละลาย แม่ค้าเลือกตรงนี้นะ ก็สามารถหนีบได้ไดได้ไม่ละลายนะคะ เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ละลายไม่ขาดร่วงย้อมผมทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะใครที่สนใจตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะก่อน ก่อนที่จะปิดคลิปนะ นี่ค่ะ หนังแท้เสมือนจริงงานทอ MONO นะ ถ้าใครที่สนใจตัวแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมที่จะทักแม่ค้ามานะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขายดีแล้วก็หมดไวนะคะ ทักมาที่ VERYWIGS ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ